กลับมาข้าเดี๋ยวนี้ เร็ว
โอ้โห
เขาวิ่งหนีอะไรกัน
เร็ว
ตามมาแล้วครับเฮ้ย อ่ะ
โอ้โหกระเด็นออกนอกโรงลิเกไปเลย
หยุด เฮ้ย เขาจะฆ่ากัน
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยตามแล้วเฮ้ยยังไงเฮ้ย โอ้โห
เดี๋ยว ใครจะยังไงไม่รู้เขาไม่สนใจใครเลยยืนยิ้ม ถ่าย นี่เขาจะฆ่ากันตรงนี้ ไปห่วงยิ้มซะแล้ว
เอาไงดีพระองค์
ทำไมอ่ะ ทีบ้าผู้หญิงยังไม่เห็นว่าอะไรเลย
แป๊บนึงนะ
เอา
มึงรอก่อนนะแป๊บนะ
เอาลงบาท
หาเรื่องแล้ว
เออไม่ต้องใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองแป๊บนึงนะขอคุยแป๊บเฮ้ย มีคนมาช่วยแล้ว เราจะรับบทผู้หญิงแล้ว เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงทำตัวให้แมนหน่อยสิวะมีคนมาช่วยแล้วเนี่ย
ค่ะ
มึงอย่าให้กูสองคนโมโหนะเว้ยมึงเป็นใครวะ มึงไปเก่งทุกวันไปเก่งทุกวัน อย่าให้โมโห
ทำไม
ถ้าโมโหแล้วจะเดือดร้อนนะเขาบอกแล้วอย่า มึงไม่อยากจะฟังดีเหรอ
ไม่ฟังแล้ว
มึงอยากเจ็บตัวไหม
อยากจะ
ถ้ากูไม่ไหวมึงเป็นอะไร มึงบ้าไหมเนี่ย ไปยืนห่าง เขาจะฆ่ากันมึงเออ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวไอ้น้องออกไป
คนนี้เนี่ยไม่ใช่ใครเลยเสด็จพี่เทพฤทธิ์
เอาแล้วเอาไงดีอะ
พี่ชายของเราเทพทานเอง ไม่ต้องใช้กำลังหรอก เอ่ยชื่อเสด็จพี่เทพราชเดี๋ยวเขาก็กลัวหนีกลับไปเองแหละ
เทพราชใช่ไหม เก่งนะเหรอ
เฮ้ยมึงจะเจ็บตัวเหรอ
อยากจะเก็บตัวเนี่ย
ถอยไป
เอาละถ้าเกิดอยากจะเก็บตัวนั่นแล้วก็เรามาเจอกันสักหน่อยตอนนี้องค์เทพราชเสด็จแล้
เฮ้ย
ว
เทพราชมาเพื่อนวิ่งวิ่ง
เฮ้ยมาทางนู้นมาทางนู้น
ทางไหน
ทางนู้น
ไอ้เพื่อนเร็ว
มาทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บ แป๊บนึง แป๊บนึงเลย ไอ้เทพราชมาทางไหน
มาทางนู้น
ถ้าไอ้เทพราชมาทางโน้นดีกูจะได้ไปทางนี้
หนีกระทิงปากกระเทย
ฝากไว้ก่อนนะเว้ย อย่าให้เจอข้างหน้า ไป ทางโน้น
ไปไหน
กลับ มึงไม่เห็นนี่เนี่ยเขามาแล้วเนี่ยกลับ
กลับด้วยกันเปล่า
เดี๋ยวก่อนมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงเป็นอะไรของมึง
เป็นคนที่รักและห่วงใยเธอ เธอไม่มาตั้งหลายวันรู้ไหมว่าเขาคิดถึงขนาดไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่า มึงบ้าบอคอแตกมึงไม่อายเขาไหมเนี่ยมึงมาจูบเจิบเนี่ยแล้วคนอื่นเขาจะคิดยังไงเนี่ยคนเยอะแยะเนี่ย
ก็เรื่องให้เขาคิดไปติดแต่กูความรู้สึกกูลึกๆว่ากูคิดยังไงกับมึง
แล้ว กูเสียหายมึงเข้าใจและตอนที่เล่นในเรื่องเนี่ยมึงเนี่ยต้องกูให้จูบไล่ปั้มผู้หญิงมึงไม่จูบผู้หญิงมึงมาจูบกู มึงจูบกูกูไม่ว่าหรอกแต่หนวดมึงอ่ะกูจะกระจี้
เอาก็มึงบอกให้กูไว้หนวดยาวๆเวลาไฟแล้วมันเสียว
ไปอายเขาไปไปซะเสียภาพพจน์หมด
เข้าโรงพยาบาลอีกไหม
ไม่เข้าแล้ว เดี๋ยวไปตรวจทีเดียว
จะได้ไปเปลี่ยนเข็มน้ำเกลือ
ไปไปไปอายเขาเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปอะไรของมึงเนี่ยมึงเอาเหลืออะไรวะ
ไม่ได้เราหรือก็ห่วงใยไงกลัวเอสจะไม่สบาย
ตอนแรกตอนแรก มึงพูดเนี่ยคนเขาคิดจริงแล้วว่ามึงเป็นอะไรกับกูนะ
ก็ให้เขาคิดไปสิเขาจะได้รู้ว่าวันนี้กูเป็นอะไรกับมึง
อ่ะโอเคไม่เป็นไรมึงพูดอย่างนี้ไม่เป็นไร ใครใครคิดคิดไป ไม่เป็นไรเลย
อย่าตะกุกตะกัก
ไม่เป็นไรกูยอมรับเอออ้าวกูยอมรับอ้าวมึงกับกูเออเคยเอออ่ะว่ากันไปนะ เออ เอาเอาเนี่ยกูยอมรับเลย
เออเราเราเคยเราเคยจุ๊บตกเกต
เอออ่ะ
พ่อ เอสมันพูดเองแล้วนะ
ไม่เป็นไร มึงกับกูฟังกูได้บาสนะตอนแรกมึงเนี่ยทำตัวดีมากมึงไม่เคยวุ่นวายงี่เง่ากับกูเลยมึงฟังกูทุกอย่างเดี๋ยวนี้มึงปีกกล้าขาแข็งมากมึงมึงไม่เคยฟังอะไรกูเลยถ้าในเมื่อมึงกับกูอยู่ด้วยกันไม่ได้มึงกับกูวันนี้เลิกกันแล้วกูจะไปปีใหม่ด้วย
ใช่สิ เอไออะไรก็ตีกูจับกูว่ากู
ไปไหน
หนี
อะไรอะไรกูก็ไม่เคยดีในสายตามึง
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ดปีผ่านมาเนี่ยมึงเคยเห็นคุณค่าในตัวกูบ้างไหม ใช่ดิ มึงหล่อมึงรวยมีชื่อเสียงเลย
อะไรอ่ะพูดอะไร
ฟังชัด
ใหม่ๆอะไรก็รักดีไปหมด กูทำอะไรก็เข้าหูเข้าตาไปหมด เดี๋ยวนี้ฉันแม่เอะอะอะไรก็ตบเอะอะอะไรก็ด่า มึงหล่อมึงเลือกได้ใช่ดิมึงทำใจได้แต่กูทำใจไม่ได้ไง มึงเคยคิดหรือเปล่ากูจะเป็นยังไง กูกูไม่กลับไปก็ได้แล้วมึงอย่าสงสารกลับไปนะกูไปก็ได้ สารเลวที่สุด ผู้ชายแบบนี้ใช้ไม่ได้เลยเนอะ เอาพี่แบงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เต๋าสวัสดีค่ะ
นี่
ดูสิเขาทำร้ายจิตใจหนู หนูเป็นห่วงเขามากขนาดไหน เขาไม่มางานหนูก็ไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาล ความที่คึกขนอง เล่นซะ
เล่นอะไรเล่นลิ
ไปถึงว่าที่พยาบาลวิ่งกันทั่วหนูไปกดปุ่มเล่นดิมึงนะ กดปุ่มเรียกอะ
พี่เต๋าไม่รู้จริง ดูสิเขาทิ้งหนูไปแล้วเขาทำได้แม่ก็
ปีใหม่แล้วอย่า อย่าจังไรมาก
คุยกับใครพี่เต๋า
ปีใหม่แล้วขอให้ใช้ไรมากๆ
ครับ เขาดูสิเขาทำร้ายหนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูก็สู้เขาไม่ได้แต่ก็ตัดใจเขาไม่ได้สักที
เออลองสู้ ลองสู้มึงสู้ได้
สู้ไม่ได้หรอก
มึงล่ำกว่าเยอะ
ทำไม่ลงเพราะรักเขา
อ๋อ
อย่างว่าคนของใจ หนูไปแล้วนะพี่แบงค์สวัสดีค่ะ
ดีครับ
พี่เต๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไร ผู้หญิงที่เราช่วยไว้ ต้องใช่ขวัญชนกแน่ๆแล้วไปไหนแล้วเนี่ยลองเรียกดูสิ
นั่นน่ะสิ เธอ
เธอ เธอจ๋า
โอ้ย ส่งเด็กส่งเต้า
เป็นอะไร
เป็นไรเนี่ย
หาไม่เจอ
หาเอสไม่เจอ
เออเอ็มไม่ได้ไปทางโน้น
เออก็รู้เลยนะทำไมรู้นะ
ลืมตัว
ฮะ
ลืม
ลืมอะไร
ลืมตัว
ลืมตัว
อืม
น่าจะมีแฟนด้วย
กลิ่นเหมือนเมื่อวานเลย
กินเดิมเลยเหรอ
ไปทางโน้นแล้วหาเพียงไม่เจอ
ลองดูทางทางนู้นน่าน่าจะเจอจ้ะ
นึกว่า
ขอโทษนะคะ
กลิ่นนึกว่าแซลมอนดอง เฮ้ยยิ่งหายจะเดินโอ้โหวันวันไม่คิดว่าคนเปลี่ยนอยู่กับของแหลมแทงตูดเลย ไปดู
เดินผ่านผู้ใหญ่แล้วก็ต้องก้มหัวให้เขาเราให้เกียรติเขาเป็นหัวหน้า
ไปเดินทางนู้น
พี่แบงค์
เออหลับดีด้วยไปลง
หนูมีเรื่องจะปรึกษา
ปรึกษาเรื่องอะไร
ท่าทางมันจะยุ่งมากแหละปรึกษาหาที่ปรึกษาใหญ่
เรื่องเรื่องหัวใจ
มึงนี่ยุ่งมากเลยเนาะ
ผมเหรอ
ผมยุ่งมากเลย ว้าย
ว่าหนู
เหมือนควายเลียมาเลยเนาะ
หนูควรจะทำไงกับทองหล่อดี
เขาชื่อเอสปราชญา
มึงไม่รู้อะไรกูสองคนผัวเมียเขาเรียกกันทองหล่อ
อ๋อเป็นภาษารัก
ใช่
ภาษาของคนรักกัน
พ่อทองหล่อ
เออ เวลาเวลาสนุกสนุกมากๆทำไง
ไม่เอาเอาที่รับมาใส่ที่แจ้ง ไม่กล้าเล่นเยอะมันขู่อยู่ข้างเวที
ส่งให้จะมาก
ขอไว้เหรอ
ขอไว้
อ๋อ
ใช่สงสารมัน
เอาเท่าที่เท่าที่เล่นได้ก็ได้ค่ะ
เท่าที่เล่นได้อย่าไปพูดกับใครนะ
ทำไม
เอาเท่าที่เล่นได้ไงหนูอยากจะมาปรึกษาหรือเรื่องหัวใจ
ไปไปไปเขา
ว่าหนูจะควรทำไงดีกับเรื่องคนนี้
ก็ ก็ลอง ดูไว้ว่าอยู่คนเดียวได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปง้อเขา
หนูยังทำใจไม่ได้ถ้าเกิดยังมีเขาอยู่หนูต้องหาคนที่มาดามใจหนูอะไรประมาณนี้
ไปไปไป เอ้ย ไปไหนก็ไปไปเอ้ย ต้องจับต้องเจ็บด้วยวะ
ก็ปรึกษาเขา
ไม่ต้องปรึกษาหรอก
ก็แค่อยากแบบว่ามีคนใหม่ที่มาดามหัวใจ
เวอร์เขาก็ถอยมาแล้วมึงยังจะตามเขามาอีกหน้าด้านจริงเลยไฟนี่
แล้วมึงเป็นอะไรมากก็แล้วกูคุยกับเขาไม่ได้คุยกับมึง
ยังไม่สุดยัง
นี่อีโนมึงออกตัวแรงไปเปล่า
ไอ้ท้องอืดก็เรียกกูอีโนว่า
กูเรียกย่อๆกูเรียกอโนกูเรียกอีโน
ย่อย่อแล้วกูเห็นมึงอยู่เต็มตีนอยู่
มึงออกตัวแรงไหมมึงเป็นอะไรกับเขามึงมาห่วง
ออกตัวแรงมึงมาแข่งรถเนี่ยออกตัวแรงอะไรอะไร
มึงห่วงอะไรเขาหนาล่ะ
เรื่องของกู
เรื่องของมึงก็เรื่องมึงมึงไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลย มึงก็พูดมากูได้รู้กูได้ไม่ล้ำเส้นมึง
กูล้ำมากๆแล้วกูปล่อยมานานแล้ว
เรื่องจริงไหมนี่โน เป็นไงบ้างเธอ
นี่
นี่อีเหี้ย นี่ก็ได้ นี่เล่นด้วยแล้วขึ้นหัว เป็นไงบ้างมึงกับพระสอน
วันละหลายพันรอบ
โอ้โหไม่โวยเอาเรื่องแรงมาจากไหน
แชทกัน
อ๋อ
เราแชทกัน
หนู เป็นไงบ้างอ่ะอาทิตย์
หืม
อาทิตย์เป็นไงบ้าง
ต้องบอกว่าเห็นแบบนี้ สุดยอด
นิ่งๆเงียบๆอย่างเงี้ยด้วยนะ
ใช่
ตอนนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ ต้องห่างๆกันบ้างเรา
สุขภาพเป็นไงบ้าง
พักผ่อน ปีใหม่แล้วพักผ่อน
หรอ
ใช่มึงกับเอ็ดเป็นไงบ้างอะ
เข้าโรงละเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ฮะ
เข้าโรงพยาบาลไปแล้วล่าสุด
อ๋อที่เข้าโรงพยาบาลเหรอ
หักโหมกูไปหน่อย
โอ้โห แต่มึงฟื้นตัวไวกว่าวันหนึ่งสองวัน
เอ้าไม่ได้ทำอะไรก้มโค้งเฉย
ขับรถเข้าโค้ง
ๆประมาณนั้น โอ้โหจริงๆนะแม่งซาดิส
เป็นไงอ่ะ
โอ้
จริงทั้งหน้าทั้งตาเลยวะ
เออ
รอเลย
ไม่ใหม่แล้วแบบว่ากูกำลังจะตดดังซี
อ๋อใหม่ๆเนี่ยคือตอนยังไม่มีเอสเนี่ยตดดังฟีด
อืม
พอคบกับไอเอสไปนานๆอ๋อจะตดก็ไม่ตดเหมือนคนเป็นอืด
มันออกมาจริงๆ
เมื่อก่อนกูก็เนี่ยแหละ
ทำไมอ่ะ
กับศรรามเนี่ยเมื่อก่อนกูก็ฟีดเหมือนกัน ไอ้เห็นอย่างเงี้ยเขาหนักแน่น
เงียบๆอย่างนี้นะ
โอ้ทุกวันนี้มึงรู้ไหมกูตดไง
ตดไงวะ
บอด
อีเวนไพ่ไม่มีแต้มเลย บอกทุกเธอเออกูไปแล้วกูน้องเอสแล้วโชคดี
ไปเถอะ
พระองค์ท่าน
อาจจะไปเถอะ
ผู้หญิงที่เราช่วยไว้